ครับขณะนี้เวลา
ดูรอยมันยัดหากันด้วยล่ะ
เจ็ดโมงเช้านะครับ เราจะมาดูเบ็ดของเรานะครับ ทีมงานลำตะคอง FC นะครับ ติดตามพวกเราได้ที่ช่องลำตะคอง Channel สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับลำตะคอง Channel นะครับ วันนี้เรามาถ่ายทอดวิถีชีวิตบ้านๆสไตล์โคราชนะครับ หนึ่งหางนะครับ ลงหมวงไป โอ้โห ตัวไซส์ใหญ่เลยนะครับ
สวยพี่สวย
โอ้โห แจ๋ว แต้มที่ห้านะครับ นั่นแหละตอนน้ำนั่นแหละ ติดโฟมนะครับฝั่งนี้ มันอยู่ในน้ำ ข้างนะ
นั่นแหละ
เออ นะครับปลาใส่หมวงกันนะครับ หนึ่งครับ เอา
มันไม่รุดเลยล่ะ
กินลึกเยอะ โหวันนี้มาสายหน่อยนะครับ
โอ้ยมันจะลงไปทำไมอีก มา
อ่า ใส่หมวงนะครับ
โอ้โห อยากรู้ว่าใครเป็นคนยัดเบ็ดไอ้นี่เว้ย
มา
สวยเต็มของวันนี้เนี่ย
โอ้โห
จะเก็บไปไหนล่ะมันไม่มีเบ็ดแล้วนี่
อ๋อ
หาที่กันนี่
ครับ
เอาไหนเราเชียว ไม่ เบ็ดลากของกูมาพันอยู่
ไม่ได้นะ
ได้ปะ
อ่า
ตายแล้ว
นี่นะครับแต้มที่สี่กำลังขึ้นมานะครับ
ปลาไหลเยอะจริงๆว่ะบอด
แต้มที่สี่นะครับ ฟุกอันนั้นเลย
ถึงไป
แกะแกะนั่นเลย อ่า มาอีกหนึ่งนะครับ ไปไปเก็บ
อ๋อเมื่อกี้เดินไป
เอ้า ของไม่ได้เอามาเลย
บอก
อ่ายืนรอนี่แหละ
นี่นะครับแต้มที่สี่นะครับ
ได้เบิร์ทุกอันแหละเบ็ดโฟมอยู่ฝั่งเนี่ย
แต้มที่ห้าก็มิดอีกแล้วนะครับ กำลังจะมาอีกแล้วนะครับ
โอ้ไม่พลาด
ไม่พลาดนะครับ โอ้โห ทุกหลังนะครับ
เขาเบิดอ่ะ
โน่นอีกหนึ่งตัวนะครับ สุดยอดนะครับวันนี้ครับ อืม ตัวนี้จะเป็นเหยื่อหมูนะครับนี่ครับ เหยื่อติดอยู่ที่ปากอยู่เลยนะครับ หมูหมูนี่เขียนปากอยู่ หมู นี่ใช้เหยื่อหมูนะครับคลุกเคล้ากับกะปินะครับ เป็นสูตรเด็ดนะครับ งานวันนี้นะครับ หกหกแต้มนะครับอยู่ข้างในมีกี่แต้มครับออกกันเลย
อยู่ข้างในสามครับ
ในสามครับ
เอาออกกันเลย
ออกไงล่ะ
เออ ข้างใน
เออ
มานับศพทหารดูนะครับ โอ้โหเต็มอายะนะครับ นี่ของแท้ของแท้ มาแล้วครับ ก็จะได้แค่ไหนครับหนึ่งปลาดุกออกมาแล้วหนึ่งครับโอ้โห ของแท้ครับของแท้โอ้โห ว้าว
แม่อย่างหมานเด้อวันนี้วันนี้เด้อ
โอ้โหไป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 
โอ้ นี่ละบักใหญ่สุดอ่ะ
สุดยอดเลยนะครับ โอ้โหงานเช้านี้นะครับ
ไอ้นี่วะ
ได้มานิดหน่อยนะครับ โอ้โห ได้มานิดหน่อยนิดหน่อยนะครับวันนี้ ใส่เบ็ดอยู่สามสิบ